ผีถ้วยแก้วตอนที่ 3 หลังจากเล่นผีถ้วยแก้วได้ไม่ถึงเดือน บ้านหลังงามและรถหรูก็มีครบครัน ลูกชายที่เคยลำบากเรียนก็สอบติดข้าราชการได้อย่างง่ายดาย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะผีถ้วยแก้วที่เธออธิษฐานขอพรตั้งแต่ตอนเล่นคนเดียวครั้งแรก คืนหนึ่ง เมื่อคุณน้ำผึ้งกลับมาจากงานเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีกับลูกชาย เธอรู้สึกเหนื่อยล้า เธอจึงเดินเข้าบ้านปิดล็อกและตั้งใจพักผ่อน เมื่อวางกระเป๋าเสร็จ เสียงโทรศัพท์กลับดังขึ้น แต่พอเธอรับสายกลับได้ยินเสียงโหยหวนน่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง เธอรีบวางโทรศัพท์ลง แต่ในขณะเดียวกัน ใบหน้าสีดำก็ปรากฏต่อหน้าเธอ เธอจึงกรีดร้องสุดเสียงจนสะดุ้งตื่น เธอดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอแค่ฝันไป ปรากฏการณ์เล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นแทบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ารถที่จอดหน้าบ้านเคยสว่างค้างเองจนแบตหมด หน้าต่างในห้องนอนที่ปิดสนิทกลับเปิดทิ้งไว้เมื่อเธอมาถึงบ้าน แต่เรื่องยิ่งหนักขึ้นทุกวัน เมื่อคุณน้ำผึ้งเริ่มมองเห็นภาพลางๆ ของคนคล้ายเงาดำลอยอยู่กลางโถงบ้าน และลมหายใจของเธอเริ่มติดขัดยามที่อยู่คนเดียวในบ้านนั้น ในคืนที่เธอหลับสนิท จู่ๆ ก็มีเสียงกระซิบราวกับคำสาปดังก้องในหัวของเธอ บุญของเจ้าหมดสิ้น เธอตาพร่าแหงนมองไม่เห็นใครยืนอยู่ตรงนั้น ในรุ่งเช้าวันถัดมา คุณน้ำผึ้งสังเกตว่ารูปร่างและร่างกายทรุดโทรมกว่าที่เคย ทั้งที่เพิ่งนอนหลับเต็มตา วันต่อมา ลูกชายเธอเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง แม่ ผมเห็นแม่เดินเซตลอดเลย และบางคืนแม่เหมือนจะพูดคนเดียว คุณน้ำผึ้งพยายามยิ้มปลอบ เธอจึงนึกย้อนไปถึงคำเตือนของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านที่บอกว่า อย่าเล่นผีถ้วยแก้วคนเดียว ตั้งแต่นั้นมา คุณน้ำผึ้งเริ่มมองเห็นปีศาจเงาดำล่องลอยอยู่ในห้องนั่งเล่น ทุกครั้งที่เธอจะหยิบแก้วน้ำมาดื่ม ก็มีมือสีดำยื่นมาเกาะแก้วไว้แน่น บางคืนเสียงสะอื้นแผ่วส่งมาจากหลังตู้เสื้อผ้า บางครั้งเธอเห็นชายใส่ชุดขาวยืนมองลูกชายกำลังอ่านหนังสืออยู่ แม้ความสุขที่ผีถ้วยแก้วมอบให้จะวาววับ แต่ความทุกข์ที่ตามมานั้นแสนสาหัส บุญวาสนาที่สั่งสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ถูกดูดจนแทบไม่เหลือ ทำให้เธอไม่มีเกราะคุ้มครองอีกต่อไป เสียงกระซิบยามดึกไม่เคยหยุด ไม่มีทางหนีจากเงาดำที่เดินตามติดทุกย่างก้าว ชีวิตที่เคยสมบูรณ์แบบเพราะโชคลาภและความสำเร็จ ตอนนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่นตลอดคืน สุดท้ายนี้ คุณผู้ชมคิดว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ กับการเอาบุญวาสนาที่สั่งสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนำมาแลกกับความร่ำรวยมั่งคั่งชั่วขณะ แต่ต้องทนทุกข์ไปตลอดชีวิต